สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธ และพุทธศาสนิกชนทุกๆท่านครับ คลิปรายการเสียงจากธรรมทูต คฤหัสถ์วิถีพุทธในวันนี้ ผมจะได้นำเรื่อง การทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว มาพูดคุยกับสมาชิกธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธนะครับ ผมเชื่อว่าคงจะมี เพื่อนๆสมาชิกธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธหลายท่าน ที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการทำความดีการทำความชั่วแล้วจะให้ผลอย่างไร นะครับแต่ในช่วงนี้ เอ่อเรา พี่น้องชาวธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธรวมถึงพี่น้องเพื่อนร่วมโลก ก็ประสบกับชะตากรรมอย่างหนึ่งก็คือการระบาดของ โควิด สิบเก้า ซึ่งก็เป็น สิ่งที่กระทบกระเทือนวิถีความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามผมก็หวังว่าพี่น้องธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธ และพุทธศาสนิกชนทุกท่านคงจะ รักษาตัวได้รักษาตัวรอดนะครับยังไงก็ปฏิบัติตาม คำแนะนำของเจ้าหน้าที่ ของ ฝ่าย ควบคุมโรคหรือว่า เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับให้ความร่วมมือ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับ ทางหน่วยงานของรัฐด้วยเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อจะให้เป็นประโยชน์คือความปลอดภัยกับตัวเราเอง สมาชิกในครอบครัวรวมถึงพี่น้องเพื่อนร่วมสังคมเดียวกันโลกเดียวกันนี้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะโชคดีปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ ดังที่ได้เรียนให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าการทำความดีนั้น <coughs> มันก็ไม่ยากแต่มันก็ไม่ง่าย ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจก็อาจจะประสบกับเรื่องของกำลังใจที่เราจะทำความดี มีหลายคน ทำความดีแล้วไม่ได้ดีก็เลยมาบ่นน้อยอกน้อยใจว่าเออฉันทำดีแล้วนะ ทำไมถึงไม่เห็นได้ดีแต่คนอื่นเขาทำไม่ดีแต่เขากลับร่ำรวย มีเกียรติยศชื่อเสียงในสังคมอะไรต่างๆเหล่านี้นะเราก็คงจะเคยได้ยิน คำที่เราพูดกันเล่นๆแบบทีเล่นทีจริงหรือจะเป็นเชิงประชดอะไรก็แล้วแต่เธอว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ผมเชื่อว่าสมาชิกเราหลายๆท่านคงจะเคยได้ยินคำนี้ และ หลายๆท่านก็อาจจะพูดคำนี้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วเรื่องการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยนะครับเราไม่ใช่พูดขึ้นมาลอยๆหรือพูดกันมาเองนะครับมีพุทธวจนะรับรองไว้ซึ่งปรากฏอยู่ใน สมุททสูตรนะครับสมุททกะสูตรนะครับในพระไตรปิฎก เล่มที่สิบห้านะครับได้ปรากฏอยู่ที่นั่นนะครับท่านกล่าวเป็นภาษาบาลีว่า ยาทิสังวะปเตพีชัง ตาทิสังละพเตพลัง กัลยาณกาลี กัลยาณัง ปาปะกาลีจะปาปะกัง แปลโดยความหมายก็หมายถึงว่าปลูกพืชเช่นไร ย่อมได้ผลเช่นนั้น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อันนี้เป็นพุทธวจนะที่พระองค์ได้ตรัสไว้ซึ่งปรากฏอยู่ใน สมุททกสูตรนะครับท่านที่สนใจเรื่องการศึกษาค้นคว้าในพระไตรปิฎกก็ไปเปิดหาอ่านในรายละเอียดได้นะครับ ฉะนั้นเรื่องของการทำความดีเนี่ยนะครับเรา คงจะมองเห็นว่า ถ้าเราปลูกพืชอย่างไรเราก็จะได้ผลเช่นนั้นเหมือนกับว่าเราปลูกมะพร้าวลงไปในสวนในไร่นะครับมะพร้าวก็จะให้ผล ออกมาเป็นผลมะพร้าว ปลูกข้าวลงไปในนาผลก็จะเป็นเมล็ดข้าวนะครับ เราปลูกอย่างไรเราก็ได้อย่างนั้นเราปลูกข้าวในนาแต่จะให้ผลเป็นมะพร้าวนั้นผิดกฎธรรมชาติผิดหลักธรรมชาติเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นเรื่องของการทำความดีการทำความชั่วก็เช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้ถ้าหากว่าเราเข้าใจตรงนี้แล้วเราจะได้ไม่ไม่เสียใจนะครับฉะนั้นคำพูดที่บอกว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีทมไป จึงเป็นการพูดเล่นๆหรืออาจจะพูดอาจจะพูดแบบประชดประชัน ให้กับใครคนใดคนหนึ่งที่เราไม่ชอบหรือ เด่นเด่นโด่งดังในสังคมเขาก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรนักหนาแต่เขากลับได้ดิบได้ดี จากการประจบประแจง หรือ ทำการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้เจ้านายรักอะไรประมาณนั้นนะครับฉะนั้น เรื่องของการทำความดีนั้นเราจะต้องเข้าใจนะครับฉะนั้นถ้าหากว่าเราได้ยินคำพูดที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้ว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไปเราก็จะต้อง ตอบเขาด้วยเป็นสำนวนกลอนเช่นเดียวกันนะครับว่า โลกมีธรรมค้ำจุน หนุนอย่างนี้ เมื่อทำดี ไม่ได้ดีมีที่ไหน ถ้าทำดีต้องได้ดีทุกทีไป ขอเพียงให้เข้าใจธรรมในความดี ท่านเน้นตรงที่ว่าขอเพียงให้เข้าใจธรรมในความดีคือเราจะต้องเข้าใจนะเข้าใจ ที่จะทำความดีฉะนั้นในหลักของการทำความดีนั้นถ้าจะให้ได้ดีก็จะต้องประกอบด้วย สมบัติสี่ประการนะสมบัติสี่ประการนั้นก็มีคติสมบัติ หมายถึงสมบัติแห่งคตินะ สองอุปธิสมบัติคือสมบัติแห่งร่างกายสามกาลสมบัติ คือสมบัติแห่งกาลเวลา และสี่ปริยะปริโยปริโยปริโยคะสมบัติคือสมบัติ ในการประกอบในการทำความดี ถ้าหากว่ามีครบทั้งสี่ประการนี้แล้วเราก็จะได้รับความดีแน่นอน หรือเราจะพูดอีกอย่างว่าทำดีขอให้ถูกที่ทำดีขอให้ถูกคน ทำดีขอให้ถูกเวลา ทำดีต้องรู้จักวิธีทำถ้าหากว่ามีสามสี่อย่างนี้แล้วรับรองว่าความดีที่เราทำไปนั้นได้แน่นอนนะครับ แต่ที่เราทำความดีแล้วเรายังไม่ได้ความดีก็เพราะว่า เหตุปัจจัยที่เราทำความดีนั้นมันยังไม่ถึงการไม่ถึงเวลาที่เราจะได้รับ ผลที่เราได้ทำความดีนั้นนะครับเปรียบเสมือนกับเราปลูกมะพร้าวกับปลูกข้าวในนาเนี่ยนะครับ เราปลูกวันเดียวกันนะปลูกเวลาเดียวกันปลูกวันเดียวกัน เราปลูกมะพร้าวในไร่วันนี้ ปลูกข้าวในนาวันนี้ ข้าวประมาณสักสามเดือน นะอาจจะไม่ถึงนะตีว่าประมาณสามเดือนอาจจะไม่ถึงหรืออาจจะเกินก็ประมาณสามเดือน มันก็จะให้ผลเรามาเก็บเกี่ยวได้นะครับแต่มะพร้าวนั้นต้องใช้เวลาเป็นปีนะอย่างน้อยก็สองปีหรือสามปีจึงจะให้ผลนะครับฉะนั้น การปลูกข้าวก็ดีการปลูกมะพร้าวก็ดีให้ผลแน่นอนเราปลูกอย่างไรเราได้อย่างนั้นนะแต่จะช้าหรือเร็วนั้นก็ขึ้นอยู่กับกาลเวลาขึ้นอยู่กับพื้นพันธุ์พืช ที่เราไปปลูกนั้นๆนะเราดูสถานที่ดูกาลเวลาดูอะไรต่างๆหลายๆอย่างซึ่งเป็นองค์ประกอบของการปลูกพืชนะการทำความดีก็เช่นเดียวกันดังที่ผมได้เรียนให้ทราบแล้วว่าจะต้องทำให้ถูกที่ นะให้ถูก บุคคล ให้ถูกเวลาแล้วก็ต้องรู้จักวิธีทำถ้าครบทั้งสี่อย่างนี้แล้วการทำความดีของเราก็จะได้รับผลดีแน่นอนนะครับฉะนั้นคำพูดที่ว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีทั่วไปจึงใช้ไม่ได้นะครับเราต้องตอบกับคนที่เขาพูดอย่างนั้นกับเราว่า โลกมีธรรมค้ำจุนหนุนอย่างนี้ เมื่อทำดีไม่ได้ดีมีที่ไหน ถ้าทำดีต้องได้ดีทุกทีไป ขอเพียงให้เข้าใจธรรมในความดีนะครับฉะนั้น พี่น้องธรรมทูตคฤหัสถ์ วิถีพุทธทุกๆท่านนะครับถ้าหากว่าเข้าใจ พุทธวจนะที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้อย่างนี้แล้วเราก็จะได้มีกำลังใจในการที่จะทำความดีนะครับทำความดีเพื่อตัวเราเองอันดับแรกนะฮะทำความดีเพื่อครอบครัวหรือญาติพี่น้องทำความดีเพื่อสังคมหรือคนหมู่มากรวมถึงประเทศชาติอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเราทำได้อย่างนี้เราก็จะได้รับผลดีผลดีที่เห็นชัดๆเลยก็คือขณะที่เราทำ เราก็จะมีความสุขใจมีความอาบเอิบใจมีความอิ่มใจมีความปลาบปลื้มปิติยินดีที่เราได้ทำความดีจะเป็นความดีใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นการพูดก็ดีการกระทำทางกายก็ดีหรือแม้แต่ความนึกคิดก็ดีถ้าหากว่าเราคิดดีมองโลกในแง่บวกแล้วเราก็มีความสุขมีความอบอุ่นจิตใจสงบเยือกเย็นนะครับอันนี้ก็เป็นผลของการทำความดีฉะนั้น ธรรมะเพื่อ ธรรมะในรายการคลิป เสียงจากธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธในวันนี้ก็พูดย่อๆแต่เพียงนี้นะครับเพื่อที่จะได้ เป็นการให้กำลังใจกับพี่น้องเพื่อนๆสมาชิกธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธที่กำลังจะตั้งใจทำความดีเพื่อช่วยชาติ ช่วยพระพุทธศาสนา ช่วยบ้านเมืองของเราให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับโดยอย่างยิ่งเราในฐานะที่เป็นธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธ นอกจากจะเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีแล้วเราก็จะต้องช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนดูแลเอื้อเฟื้อเกื้อกูลพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ในฐานะที่ท่านเป็นผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เป็นทายาทของพระพุทธศาสนาเป็นผู้พิสูจน์ว่าธรรมะของพระเจ้านั้นปฏิบัติตามได้จริงมีผลประเสริฐจริงพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรก็เป็นผู้ดูแลตรงนี้เราก็ช่วยงานท่านสนับสนุน ส่งเสริมกิจการงาน เผยแพร่พระศาสนาของพระคุณเจ้าทุกๆรูปไม่ว่าจะอยู่ในต่างประเทศในอังกฤษในนอร์เวย์ในสวีเดน ในสวิตเซอร์แลนด์ในสหรัฐอเมริกาหรือในที่ใดๆทั่วโลกและที่มากที่สุดก็คือประเทศไทยนะครับเราก็ต้องช่วยกันสนับสนุนกิจกรรมการเผยแผ่หรือกิจกรรมหรือศาสนกิจในทางพุทธศาสนาที่พระภิกษุสามเณรในวัดนั้นๆหรือในหมู่คณะนั้นๆท่านทำเราก็ช่วยอุปถัมภ์บำรุงเท่าที่เราจะทำได้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะครับและเราในฐานะที่เป็นผู้ที่ผ่านการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธมาแล้วเมื่อปลายเดือนกันยายนปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาที่วัดไทยนอร์เวย์ประเทศนอร์เวย์ซึ่งมี กองงาน วิทยาลัยธรรมทูต มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกับ ท่านอาจารย์เจ้าคุณ พระวิมลศาสนวิเทศเจ้าวาดวัดไทยนอร์เวย์ได้เป็นผู้จัดอบรมขึ้นนะครับเราก็ควรที่จะสนองงานท่านเพื่อให้งานพุทธศาสนาของเราได้เจริญรุ่งเรืองไปอย่างทั่วนานาอารยประเทศและก็ในทั่วโลกด้วยนะครับเราก็ถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนงานของท่านและเราก็ทำงานเผยแพร่เท่าที่เราจะทำได้ในส่วนที่ฆราวาสหรือคฤหัสถ์อย่างเรา ทำได้นี่ก็จะเป็นประโยชน์กับเราเองนะครับฉะนั้นก็ขอฝาก เรื่องการทำความดีได้ดีทำความชั่วได้ชั่วไว้ให้กับพี่น้องพุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธได้เข้าใจตรงนี้แล้วเราก็จะได้เป็นผู้ที่มีความมั่นใจในการทำความดีต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านและขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ